การประเมินสถานภาพการจัดการพลังงาน Energy Management Matrix ในระบบการจัดการพลังงานขององค์กรหรือหน่วยงาน จะต้องมีการปฏิบัติอย่างเป็นขั้นตอน รวมทั้งมีการวางแผนการดำเนินการที่ดี และต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายในการทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกันเพื่อให้เกิดผลสำเร็จสำหรับการประเมินสถานภาพการจัดการพลังงานในขั้นตอนที่ สอง ของระบบการจัดการพลังงาน เพื่อทำให้เราทราบถึงการจัดการพลังงานขององค์กรในปัจจุบันว่า องค์กรของเรามีจุดอ่อนหรือจุดแข็งในด้านใดบ้าง โดยกำหนดให้พนักงานทุกฝ่ายร่วมกันทำแบบประเมิน EMM หรือ Energy Management Matrix ซึ่งจะพิจารณาให้คะแนนประเด็นต่างๆ ให้ครบทั้ง หก ด้านคือ หนึ่ง ด้านนโยบายการจัดการพลังงาน สอง ด้านการจัดการองค์กร สาม ด้านการกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจ สี่ ด้านระบบข้อมูลข่าวสาร ห้า ด้านการประชาสัมพันธ์ และ หก ด้านการลงทุน โดยในแต่ละประเด็นของการประเมินจะมีคะแนนระหว่าง ศูนย์ถึงสี่ คะแนน การประเมินสถานภาพการจัดการพลังงานเบื้องต้นประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง ด้านนโยบายการจัดการพลังงาน หากไม่มีนโยบายและแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน ให้ศูนย์คะแนน มีนโยบายแต่ไม่มีเอกสารมอบหมายด้วยวาจา ให้หนึ่งคะแนน มีนโยบาย มีเอกสารแต่ไม่ชัดเจน ไม่มีการกำหนดนโยบายให้เป็นส่วนหนึ่งขององค์กร ผู้บริหารไม่ลงนาม ไม่ให้การสนับสนุน ไม่มีการเผยแพร่นโยบายให้พนักงานทราบ ให้สองคะแนน มีนโยบายชัดเจน มีเอกสาร แต่ผู้บริหารไม่ลงนาม และไม่ได้รับการสนับสนุน มีการเผยแพร่แต่ไม่ทั่วถึง ให้สามคะแนน มีนโยบายเป็นเอกสารลงนามโดยผู้บริหารระดับสูง กำหนดให้นโยบายเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินงานขององค์กร และมีการเผยแพร่ให้พนักงานรับทราบอย่างทั่วถึง ให้สี่คะแนน สอง ด้านการจัดการองค์กร ไม่มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน ให้ศูนย์คะแนน มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานเป็นผู้ดำเนินการ และรายงานต่อผู้บริหารโดยตรง ให้หนึ่งคะแนน มีผู้รับผิดชอบด้านพลังงานเป็นผู้ดำเนินการ และรายงานต่อคณะกรรมการ หรือคณะทำงานด้านการอนุรักษ์พลังงาน เพื่อพิจารณาและสรุปผลต่อผู้บริหาร ให้สองคะแนน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ด้านการอนุรักษ์พลังงาน โดยผู้บริหารระดับสูง แต่อำนาจหน้าที่มีขอบเขตจำกัด และไม่ชัดเจน มีการเผยแพร่คำสั่งแต่งตั้ง แต่พนักงานรับทราบไม่ทั่วถึง ให้สามคะแนน มีคำสั่งแต่งตั้งคณะทำงาน ลงนามโดยผู้บริหารระดับสูง เพื่อดำเนินการและตรวจสอบผลการดำเนินการจัดการพลังงานภายในองค์กร มีผู้รับผิดชอบชัดเจน และเผยแพร่ให้ทราบทั่วถึง ให้สี่คะแนน สาม ด้านการกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจ ไม่ติดต่อข้อมูลการใช้และการประหยัดพลังงานกับผู้ใช้พลังงาน ให้ศูนย์คะแนน มีการติดต่อแบบไม่ทางการ โดยวิศวกรเป็นผู้ให้ข้อมูลกับผู้ใช้พลังงานโดยตรง ให้หนึ่งคะแนน คณะกรรมการหรือคณะทำงานเป็นผู้ให้ข้อมูลเป็นครั้งคราว ให้ สอง คะแนน ไม่กำหนดแผนอบรมหรือกิจกรรมชัดเจน คณะทำงานเป็นผู้กระตุ้นสร้างแรงจูงใจพนักงาน ให้ สาม คะแนน มีแผนอบรมและกิจกรรมชัดเจน คณะทำงานและผู้บริหารเห็นชอบ เพื่อกระตุ้นและสร้างแรงจูงใจให้พนักงานทุกระดับ ให้ สี่ คะแนน สี่ ด้านระบบข้อมูลข่าวสาร ไม่รวบรวมจัดเก็บข้อมูลการใช้พลังงาน และค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของหน่วยงาน ให้ ศูนย์ คะแนน สรุปรายงานการใช้พลังงาน และการประหยัดพลังงานอย่างไม่เป็นทางการ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุงในฝ่ายของตนเอง ให้ หนึ่ง คะแนน มีคณะกรรมการเฉพาะกิจสื่อสารข้อมูลการใช้พลังงาน และการประหยัดพลังงาน และประเมินผลเป็นครั้งคราว ให้ สอง คะแนน ไม่มีระบบจัดเก็บและการสื่อสารข้อมูลที่ชัดเจน โดยคณะทำงานและผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน เป็นช่องทางหลักในการสื่อสารข้อมูลต่างๆ ให้ สาม คะแนน มีระบบจัดเก็บและสื่อสารข้อมูล ระหว่างผู้บริหารกับพนักงาน โดยกำหนดวิธีการสื่อสารอย่างชัดเจน ติดตามประเมินผลเพื่อหาข้อบกพร่อง และแนวทางแก้ไข ให้ สี่ คะแนน ห้า ด้านประชาสัมพันธ์ ไม่เผยแพร่และการประชาสัมพันธ์ใดๆ เกี่ยวกับการดำเนินการอนุรักษ์พลังงาน และการจัดการพลังงาน ให้ ศูนย์ คะแนน มีการแจ้งให้ทราบแต่ไม่เป็นทางการ เช่น แจ้งข้อมูลให้ทราบเฉพาะฝ่ายของตนเอง ให้ หนึ่ง คะแนน คณะกรรมการเผยแพร่ข้อมูลให้กับพนักงานเป็นครั้งคราว เช่น มีหนังสือเวียน มีประชุมชี้แจง ให้ สอง คะแนน มีการเผยแพร่ข้อมูลให้แก่พนักงานบางระดับอย่างสม่ำเสมอ ให้ สาม คะแนน มีการกำหนดให้การเผยแพร่โครงการอนุรักษ์พลังงาน เป็นส่วนหนึ่งของแผนงานประชาสัมพันธ์ขององค์กร เพื่อให้พนักงานทุกระดับได้รับทราบ ให้ สี่ คะแนน หก ด้านการลงทุน ไม่มีการลงทุนใดๆ ในการปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ให้ ศูนย์ คะแนน มีการลงทุนในมาตรการอนุรักษ์พลังงานที่มีการลงทุนต่ำ ให้ หนึ่ง คะแนน มีการลงทุนในมาตรการที่คืนทุนเร็ว ให้ สอง คะแนน มีการลงทุนในมาตรการที่ผลตอบแทนสูง ให้ สาม คะแนน มีการจัดสรรงบประมาณประจำปีในการลงทุน เพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ทั้งระยะสั้นและระยะยาว ให้ สี่ คะแนน ผลสรุปรวมจากการทำประเมิน EMM หรือแบบประเมินสถานภาพการจัดการพลังงานที่ได้รับ จะถูกนำมาใช้เป็นแนวทางในการกำหนดนโยบายอนุรักษ์พลังงาน รวมทั้งทิศทางและแผนดำเนินการจัดการพลังงานภายในองค์กร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างถูกต้อง ครบถ้วน และมีประสิทธิภาพต่อไป